ครับ
ดูมีหนึ่งหุ้นนะ มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
บริษัทหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
ที่ราคาเนี่ยเริ่มมีการขยับเขยื้อนให้ได้เห็นแล้วก็ดูเหมือนจะมีการซื้อขายที่คึกคัก มากขึ้นกว่าปกติ
อือฮึ
นะครับนั่นคือหุ้นน้ำผลไม้
ครับ
MALEE
MALEE เอ๊ะเงียบไปนานเลยนะ MALEE นี่เงียบเลยนะ
เงียบไปนาน
เงียบไปนานเลย
และนี่แหละก็การเงียบไปนานเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้
ครับ
ขณะนี้ต้อง ชายตามามองหุ้น MALEE สักนิดหนึ่งเพราะถ้าเราดูหุ้นเครื่องดื่มอื่นๆนะ
อืม ครับ ฮะ
ที่เห็นเด่นชัดเลยหุ้นอย่างแซปเป้
แซปเป้
นี่บวกขึ้นมาเยอะมากนะ
บวกขึ้นมาเยอะเล่นกับธีมเรื่องของเปิดเมืองเล่นธีมหน้าร้อนอะไรต่างๆมาหมดนะ
ซึ่ง MALEE ก็เป็นเครื่องดื่มเหมือนกัน
เครื่องดื่มเหมือนกัน
แต่ช่วงที่แซปเป้ขึ้นหนักๆนี้ MALEE ก็นิ่งๆเงียบๆข่าวคราวก็เงียบหายไป
ใช่ ครับ
นะแต่ช่วงนี้ดูเหมือนจะกลับมาคึกคักขึ้นเริ่มมีแรงซื้อทยอยเข้ามาต่อเนื่องเนี่ยฉะนั้นมันน่าสนใจตรงที่ว่าเอาในแง่ของการเก็งกำไรก่อน
อือฮึ ครับ
ที่จุดนี้มันอาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของอะไรดีๆที่กำลังจะตามมา
อืม จุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นนะย้ำขีดเส้นใต้
แล้วก็เดี๋ยวคงต้องรอดูความชัดเจนในแง่ของการกำหนดแนวทาง
อือฮึ
การวางแผนดำเนินกิจการว่าจะมีการสร้างมูลค่าเพิ่มอะไรกันอย่างไรต่อจากนี้
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เองในส่วนของ MALEE เนี่ยก็มีการปรับโครงสร้างการบริหารงานนะ
อืม
แล้วไปดูชื่อเสียงเรียงนามเนี่ย
ครับ
เข้าใจว่าขณะนี้เจ้าของน่าจะลงมาคุมเองเต็มตัว
อ๋อจากเมื่อก่อนใช้มืออาชีพมาดู อ่า
ก็ตอนนี้ก็ยังมีการใช้มืออาชีพแต่เจ้าของเนี่ยลงมาคุมด้วย
อ๋อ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 มาดูเองเลยมาดูเองเลยนะครับอือฮึ
นะฮะ ในแง่ของยอดขายเนี่ยสำรวจดูตัวเลขนะ
ครับ
ก็มีพัฒนาการ สำคัญเกิดขึ้นก็เดี๋ยวรอปิดงวดไตรมาส 2นี้ผมว่าน่าจะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้น
อืมอืมนะ
ในแง่ของ MALEE นะ
ครับ
โดยเฉพาะในตัวของผลประกอบการ
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็น แทรกขึ้นมา
อ่าฮะ
พอดีเหลือบไปเห็นราคาหุ้นโอ้ MALEE นี่ขึ้นมาพอสมควรเลยนะ
อ๋อก็
ช่วง 2-3 วันนี้
ใช่ก็ดู2วันเนี่ยขึ้นมา10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ มาแบบนิ่งๆแต่มาแรงมาทีเดียวมาเยอะเลยนะนะครับ
ก็เรียกว่า มาแบบเงียบๆมาแบบเงียบๆนะก็ไปดูกันสักนิดหนึ่ง
มาแบบเงียบๆนะ อ่าฮะครับ อือฮึ
ศึกษาดูรายละเอียดนะครับข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ